อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำโครงการพระราชดำริขนาดเล็ก แต่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เนื่องจากก็มีความจุ มากที่สุดในบรรดาโครงการชลประทานขนาดเล็กในจังหวัดประจวบนะฮะอยู่ที่อำเภอสามร้อยยอด ตำบลไร่เก่านะชื่อว่าอ่างเก็บน้ำ หนองคางนะครับ มีความจุที่ ระดับเก็บกักคือ 1,120,000 ลูกบาศก์เมตร แต่ปัจจุบันนี้เหลือน้ำประมาณ 7% หรือประมาณ 70,000 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งปริมาณน้ำที่อยู่ณวันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะไหลโดยแกวิตี้ได้ จะเอาน้ำไประบบ ท่อที่เอาน้ำไปใช้ในระบบของพื้นที่ได้ นะครับ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็ใช้วิธีการสูบน้ำจากปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ 7% เนี่ยสูบเข้าในท่อส่งน้ำเพื่อจะเอาน้ำไปใช้ในระบบของเกษตรกรรมบางส่วนกับระบบประปาหมู่บ้านบางส่วนนะครับ ตอนนี้ฝนมันทิ้งช่วงมานานอ่างเก็บน้ำตรงนี้มีความจุถึง 1,100,000 ตอนนี้มีแค่ 70,000 ถือว่าน้อยมาก เป็นปัญหาที่จะต้อง ประชุมและชี้แจง และซึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยราษฎรก็ได้ ส่งข้อมูลให้กับทางจังหวัดทางอำเภอแล้วว่าอำเภอสามร้อยยอดตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำที่เป็น ต้นน้ำของในพื้นที่ตำบลไร่เก่า ซึ่งมีน้ำเหลือน้อยมาก เพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขในอนาคต จะเห็นว่ามีตะกอนนะครับ มีตะกอนสะสม ส่วนหนึ่ง แล้วก็บริเวณ watershed area พื้นที่รับน้ำเนี่ยบริเวณกว้าง แต่ว่าฝนมันไม่ตกบริเวณนี้ มันตกเหนือขึ้นไปกระตกท้ายทำให้ปริมาณน้ำที่จะตกบริเวณในพื้นที่ของตรงอ่างเนี่ยจึงไม่ได้เท่าความต้องการที่จะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นฝนโดยเฉลี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เยอะครับ ตรงนี้ก็ยังถือว่าน้อยประมาณ 100-200 มิลเท่านั้นเอง จริงๆแล้วมันจะต้องตกตอนนี้น่าจะได้สัก600 มิลแล้วนะครับ 500-600 มิล แต่ตอนนี้ก็คือได้แค่ 100 ถึง 200 มิลเท่านั้นเอง ซึ่ง ปริมาณจะใช้น้ำในพื้นที่ก็ดี เกษตรกรใช้น้ำในพื้นที่ก็ดีเนี่ยมันเพิ่มมากกว่าเดิมทีบริเวณนี้จะเป็นไร่สับปะรด ปัจจุบันนี้ก็เป็นไร่มะม่วง ผลไม้ยืนต้น ปั๊มน้ำมัน ซึ่งใช้น้ำมาก สาเหตุหนึ่งก็ทำให้ปริมาณน้ำที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่เพียงพอกับความต้องการ และยังมีชุมชนเมืองตำบลเทศบาลไร่เก่า แล้วก็ชุมชนตลาดไร่เก่าต่างๆ ก็ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยหนองคางนี้ แล้วก็มีหมู่บ้าน มีชุมชน มีการใช้น้ำของครัวเรือนเนี่ยใช้น้ำนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของกิ่งอำเภอสามยอดที่น่าเป็นห่วงนะครับ ถ้าเกิดว่า ฤดูฝนที่จะมาถึงในเดือนปลายเดือนกรกฎาคมหรือต้นสิงหานี่ถ้าน้ำยังไม่มานี่ก็จะต้อง ช่วยเหลือโดยการ ทางอำเภอทางจังหวัดต้องร่วมกันในการที่เอาน้ำไปใช้ให้ราษฎรใช้เพื่อการอุปโภคนะครับก็น่าห่วงครับอ่างนี้ครับประธานก็คือว่าในปีต่อไปก็คิดว่าเราคงจะมีการตั้งงบประมาณขุดลอก นะครับเพื่อเพิ่มความจุ เพื่อจะได้รองรับน้ำฝนที่จะมาในฤดูต่อไปครับ